สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอประเดิมด้วยข่าวของหงส์แดง Liverpool ค่ะ เมื่อคืนนะคะ หงส์แดง Liverpool ได้มีการอุ่นเครื่องกับไลป์ซิกเวลาเที่ยงคืน สิบห้า ตามบ้านเราค่ะ แล้วก็หงส์แดง Liverpool นะคะสามารถเอาชนะไลป์ซิกได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ เรียกได้ว่านะคะเกมนี้เป็นเกมที่สมหวังสำหรับหลายๆคน เพราะว่าแฟนบอลหลายๆคนนะคะตั้งหน้าตั้งตาให้ดาร์วินนูนเยสค่ะ ยิงประตูแรกให้กับทีมให้ได้ และก็เมื่อคืนนะคะเขาสามารถยิงประตูให้กับทีมไปได้ถึง สี่ ประตูด้วยกันค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นลูกยิงที่ทบต้นทบดอกให้กับแฟนๆเลยนะคะ เมื่อคืนค่ะประตูแรกนะคะมาจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ ก่อนที่ดาร์วินนูนเยสนะคะจะมายิงประตูแรกให้กับตัวเองได้ แล้วก็เป็นประตูที่สองกับทีมค่ะ โดยเป็นการยิงจุดโทษนะคะ หลังจากนั้นค่ะดาร์วินนูนเยสนะคะก็เบิ้ลอีก สาม ประตูค่ะทำให้เกมนี้ค่ะ Liverpool นะคะสามารถเอาชนะไลป์ซิกได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ค่ะ หลังเกมนะคะเยอร์เกนคล็อปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ โดยเยอร์เกนคล็อปนะคะได้พูดถึงฟอร์มการเล่นของดาร์วินนูนเยสค่ะ โดยเยอร์เกนคล็อปนะคะเชื่อว่าฟอร์มการเล่นของดาร์วินนูนเยสเป็นวิธีที่สามารถหยุดคำวิจารณ์ได้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เยอร์เกนคล็อปนะคะก็ยังได้บอกอีกด้วยค่ะว่าการที่พวกเขาซื้อนักเตะราคาแพงๆมานะคะ มันเป็นการที่พวกเขาก็ไม่อยากจะโยนความกดดันให้นักเตะนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่มันไม่สามารถห้ามได้ เพราะว่านักเตะก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ที่มีความรู้สึกนึกคิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้พวกเขาได้มีความกดดันนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียนะคะ ก็เป็นพวกคอมเมนต์ต่างๆ เยอร์เกนคล็อปก็บอกค่ะว่าทางด้านของดาร์วินนูนเยสนะคะ เป็นกองหน้าที่มีความสามารถเป็นนักเตะที่ดีคนหนึ่งค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนะคะ ฟอร์มการเล่นของเขาถือว่าเป็นการที่สามารถหยุดคำวิจารณ์ได้ดีที่สุดค่ะ ข่าวต่อไปเกี่ยวข้องกับเจสซี่ลินการ์ดนะคะ ในที่สุดเจสซี่ลินการ์ดก็ได้ทีมลงเอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เขานะคะได้มีการเปิดตัวกับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะ นักเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีคนนี้นะคะเซ็นสัญญากับ Nottingham Forest แบบฟรีเอเย่นต์ค่ะ ในระยะเวลา หนึ่ง ปีด้วยกันค่ะ ข่าวต่อไปนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับซาดิโอมาเน่อดีตผู้เล่นของหงส์แดง Liverpool ที่ปัจจุบันนะคะย้ายไปร่วมทีมกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกค่ะ ที่ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเนี่ยได้เบียดทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และก็เมนดี้ผู้รักษาประตูจาก Chelsea ขึ้นไปรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของแอฟริกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ข่าวต่อไปมาที่เรื่องของ Cristianoronaldo กันบ้างค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คาราคาซังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่หรือจะไปนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ แต่เรื่องของข่าวการย้ายทีมเนี่ยมีมาเรื่อยๆค่ะ ข่าวล่าสุดนะคะ มีการรายงานออกมาว่าทางด้านของ Cristianoronaldo ยอมหั่นค่าเหนื่อยของตัวเองลงมากว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อให้ได้ย้ายทีม แต่ณปัจจุบันนะคะ ก็ยังไม่ได้มีทีมไหนให้ความสนใจที่จะดึงเขาไปร่วมทีมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย